ก็ รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ให้ทุกคนได้แบบมาพบปะสังสรรค์กัน ได้แบบมามามาทำกิจกรรมร่วมกัน และกิจกรรมที่ทำนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมทางด้านสังคมด้วย ก็ รู้สึกชอบนะครับกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวก็ กลัวความสูงแต่ได้ขี่ช้างก็ ก็โอเคครับ
เอาเป็นว่าจุดประทับใจของบีมจุดไหน
จุด
ที่
จุดบนหัวช้างครับ
จุดบนหัว ไม่พี่ก็เป็นห่วงบีมมากเลยตอนนั้นว่ากลัวเฮ้ย บีมจะบังคับช้างกลับมาได้หรือไม่นะอะไรประมาณนี้แต่แต่จริงๆที่บีมทำเนี่ยบีมเข้าใจผิดหรือเปล่าช้างอะมันไม่ได้กลับมาเพราะบีมหรอก
ทำได้
มันกลับมาเพราะมันจะมากินอาหาร โอเคแล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกสักนิดไหม
ก็ขอให้ทาง นิตยสารKazzนะครับ จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่า นอกจากจะได้อย่างที่บอกมานอกจากจะได้ มาได้แบบมี meeting อะไรกันแล้ว อย่างนี้ก็จะมีได้ส่งเสริมสังคมในด้านต่างๆด้วยครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับผม
ถามบีมจริงๆนะถ้าจัดอีกถ้าบีมมีโอกาสบีมจะมาร่วมไหมเนี่ย
มา มาครับมาแน่นอน
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะขอเสียง
ครับผมขอบคุณครับ
พี่เป็นพี่ถามนิดนึงนะพี่ถามตรงๆเลยนะอาการปวดท้องเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆหรือว่าเรียกร้องความสนใจ
ไม่เคยปวดท้องไหมครับ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยจริงเหรอพี่
เพราะพี่เป็นคนสุขภาพแข็งแรง
ปวดจริงครับปวดจริง
โอเคโอเค
รู้สึกเหมือน กินอะไรมาสักอย่าง
มีใคร อาจจะวางยาเราเปล่าอย่างนี้
ไม่ครับไม่ครับ แอร์
ไม่ความจริงเราอ่ะทีมงานเนี่ยผิดพลาดหรือเปล่า คือปริ้นเนี่ยเขาควรจะต้องได้ขึ้นช้างเพื่อให้เลือดเลือดลมมันเดินสะดวกเข้าใจป่ะ จริงๆแล้วศิลปินทุกท่านเนี่ยเอ่อภาพรวมกิจกรรมความรู้สึกความประทับใจอะไรต่างๆหรือจะมีข้อเสนอแนะอะไรก็ได้เชิญเลยครับ
ก็มีความสุขนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในตัวปินด้วยที่ได้มาทำบุญกับ คนที่ อ่าบางคนเราเคยเห็นหน้าแล้วบางคนเราก็ยังไม่เคยเห็นหน้าก็ได้มาทำบุญครับจริงๆก็ไม่ได้คิดครับผม ก็ ก็รู้สึก happy
แล้วอยากอยากจะฝากอะไรกับแฟนคลับสักนิดไหม
อ๋อก็ ขอให้ได้บุญกลับไปเยอะๆนะครับ ก็ อยากให้รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาครับที่ คิดไม่ผิดที่ได้มาครับ